สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาทำชิฟฟ่อนค่ะ ก่อนแรกเราจะมาจัดการกับไข่แดงก่อนนะคะ เติมน้ำตาลลงไปแล้วก็ตีรวมกันให้เข้ากันเลยนะคะ จะสังเกตว่าเราจะตีจน ตัวไข่แดงนะคะ จะสีอ่อนลงค่ะ ตีจนน้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันค่ะ นม ใส่เกลือ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ก็ตีเข้ากันเลยนะคะ พอตีเข้ากันเสร็จแล้วเราจะมา ร่อนแป้งนะคะ แล้วก็ผงฟูร่อนรวมกันเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็มาตะล่อมให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะตีเร็วและแรงนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งแล้วก็ไข่แดงเข้ากันดีค่ะ เราจะตีจนเนื้อเนียนนะคะ ได้เนื้อเนียนประมาณนี้จากนั้นเราก็มาจัดการกับไข่ขาวค่ะ โดยเอาไข่ขาวแล้วก็น้ำตาลนะคะ มาตีรวมกันสูตรนี้ไม่ใส่ cream of tartar นะคะ เราก็จะตีไข่ขาวนะคะ ตีจนได้เนื้อหยาบประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป โดยน้ำตาลนะคะ เราจะแบ่งใส่ 3 ครั้งนะคะ เราก็จะตีไปตีไปแล้วก็ เติมน้ำตาล จากนั้นเราก็ ตีจนได้ที่นะคะ จะสังเกตว่าเราจะ ตีจน ได้ยอดอ่อนตั้งยอดอ่อนเลยนะคะ เพราะว่าการทำเนื้อแป้งนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือการตีไข่ขาวค่ะ ถ้าตีไข่ไม่ได้เราก็จะอบแป้ง ไม่ได้เนื้อที่นุ่มที่เราต้องการนะคะ จะสังเกตว่าได้ยอดอ่อนประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมของไข่แดงกับไข่ขาวมารวมกันนะคะ แล้วก็จะไข่ขาวก็จะแบ่งใส่เป็น3ครั้งเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็มาตะล่อมรวมกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะทำ ค่อยๆตะล่อมไปนะคะทุกคน ถ้า ขั้นตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าตะล่อมนานเกินไปก็จะทำให้ตัวเนื้อแป้งเหลวนะคะ เราก็ต้องรีบทำ รีบเอาเข้าอบเลยนะคะทุกคน เราก็จะล่อมตะล่อมจนแป้งเข้ากันไปเลยนะคะ สังเกตว่ามันมือมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็มา เตรียมภาชนะนะคะ เตรียมภาชนะที่จะใส่ตัวเนื้อแป้งนะคะ ภาชนะที่ร้านของเราเราจะใส่เป็นตัวพิมพ์นะคะ ที่สังเกตเห็นก็จะทาเนยขาวก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอบเสร็จแล้ว เวลาเรา เอาตัวแป้งออกจากพิมพ์ มันจะได้หลุดออกง่ายค่ะ เราก็เทใส่นะคะ เทใส่พิมพ์ตาม ที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็ จะ เข้าขั้นตอนการอบนะคะ อบเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อฟูประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ขออภัยในความกล้องสั่นนะคะ เพราะว่า มันร้อนค่ะ